ซอยกันเปลี่ยนดอกลำโพงตู้เทอร์โบมาเบิ่ง อันดับแรกนะ
มึงไม่ต้องอันดับแรก
แกะก่อนเลย โอ้ โอ้ของข้ามึงเถอะ มึงมาขันซอยกูเพีย
เพียกูขันอยู่เนี่ย โอ้โหแรงไปแรงเกินแรงเกิน
นี่มาคำนี้นิ่งไปแอคไป
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไอ้ขอไขควงดีกว่าเพื่อน
บอกแต่นี่มันไวกว่าไง
ฉันว่าไขควงดีกว่านะ
ดอกกระเจียวทอง
ดอกเจียวทองไม่นะ
นั่นน่ะนั่งนั่นน่ะ ปล่อยไปปล่อยมันมาตีกันอีกนะ
อ้นทำไมเธอไม่มาแกะนี่ต่อล่ะลูก
ไม่เป็นไรกำลังซ่อมมันอยู่ ดอกกระเจียวทอง ดอกกระจองเหี่ยว ดอกกระจองเหี่ยว ดอกกระเจียวเหี่ยว แกสิได้คุยกับก้อนบนเนี่ย
เดี๋ยวค่อยแกะ
ดอกกระเจียวทอง ดอกกระทองไหล ไม่ได้แกะเลย อาจจะแบ่งส่วนทะเบียนสมรสให้แม่หนึ่งด้วย เนี่ยเกาเลย
เฮ้ยแต่มันเร็วอยู่จริง
มึงขันให้เพื่อนก่อนเถอะ เอาเขาเจ้าของพี่ผู้บริยึดมาไปสิ
หืม
เขาเจ้าของพี่ผู้ยังเศร้าอยู่บริยึดมาไป
บัว
อ้นแม่หนึ่งจับมีแต่แบงค์20เอ้ยแบงค์ เอ้ยเหรียญ2 บาท
ก็ใช่ไง เพราะไม่หนึ่งเฮงเฮงรวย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 
เย้เก่ง
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยขอให้
มานี่มาอวยพรใกล้ๆลูกขอให้แม่หนึ่งอะไรนะลูก เนี่ยได้แต่2 บาท2 บาทเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
บาทไปแอบด้วยนะประเด็น
เอาอยู่เอานอกไปนี้
เออไปเหมือนเอาใหม่ก่อน
โอ้มัน2 บาทหมดเลยอ้วน
ค่ะ ซาวเอ้ยเฮ้ย สองคอภูมิ จะได้ซื้อรถเนี่ย โคตร โคตรน่าประทับใจ
ตรงไหน งานออกเลย
นี่
มึง
มันแข็งมันแข็งเออ
เอา ผมมันแข็งเลย
ไม่ต้องเอาซิลิโคนออกพอ
เฮ้ยบ้าง
เอามากี่แล้ว
เออมันออกยังไงเฮ้ยจะฟังกันฮะ ต้องตั้งดีๆกัน ปาดหนอดเลย มันจะตัวยังไง
เอามาทำอะไรดิ เอามาทำอะไรดิเฮ้ยนิ้วขา
เอาไอ้ข้างหลังข้าตัวแดง
อ้วนได้2 บาท2 บาทอ้วน
โอเคเปิดฝาหลังมันหรือเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวลอง
ต้องตัด
ไม่ต้อง แต่ว่าสักให้ห้องเปิดฝาหลังแบบนี้
เออมันเทเอง เอาอันนี้มันเป็นลูกๆไหม
ออกมา ออกมาออก มันต้องเอาซิลิโคนออกก่อน มันต้องกรีดซิลิโคนออกก่อน
เอาดึงออกเลย
ไม่ไงตู้คือมัน ตู้แดงออกก่อนเลยปะ
ได้ดึงไปเลย เอามาเลย
เดี๋ยว
โอ้บุ่มเลยมาอุ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวใส่ไปลูกก่อนเลยนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วนี่ไปก่อน
นับตังค์กันดีๆอ่ะ
มันก็บีบเนี่ยมันก็บีบเนี่ย
เออเดี๋ยวนะนี่ ต้องปูดวะ
ระวังนะมันทับขานะ
โอ้ยนี่เราเสียงเสียสมาธินี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเลย
เออ จังเด้อ ดีนี่ไอ้สัส เอาได้ละคัตเตอร์ ได้ละ
เอาออกไปน็อตหนึ่ง
ออกมาแล้ว นี่
นี่สวยๆ
เปิดฝาขึ้น
ลองน็อตออกให้ได้ก่อนเลย
มาเอากันใส่ข่วงกันเหรอไฟกันเอา เดี๋ยวสุดไหม
มีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวยิบหนึ่ง
อีหลีอันนี้อีหลี
หวนบ่ หวนบ่
กวนพวก ดอกกระเจียว
เดี๋ยวไปเจียวที่ครูร้องเพลงเลย ให้ครูร้องเพลงให้หนึ่งฟังหน่อยดิ
ดอกกระเจียวหวาน เร็วๆไป แองหยองแองหยอง
เอ็งเนาะเอ็งเนาะ
เนี่ยเป็นไงบ่มีสะบัน
สิบอกก็เอาสะบันไงแล้ววะ
มันข่อยบ่ได้
อ๋อไอ้ควาย ว้า
ขัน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 ลืม อย่าแอบเฝ้าแอลเขียนไป
เดี๋ยวดอกเจียวมา ไม้กระบอกจัก
งางมัน โอ้โห นี่ดอก
ข้าวเดียวกัน
ในเห็นในรอบ1 ปี โอกาสแบบนี้ไม่เห็นอยู่บ่อย
โอ้เขาขันแล้วอ๋อ
มึงขันบานเนี่ยมึง
น็อตหัวหน่อยๆตัวเห็นยัง
อีหลีมันยาวอีหลีมันยาวอยู่ เด้อ ไงกูจะมาเด้อเด้อ
โอกาสแบบนี้พี่บอยบอย บาดนี้ก่อนนะพวก ไปดู
ใส่กรอบมันทีดิ
เอ๊ะ
จะพอเปิดออก
อือบ่ชินเลยนะ โอกาสแบบนี้มันก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
มีคนยังสีได้หรอ